มีหลายมิติในกระบวนการการศึกษานะคะ คุณผู้ชมชัดเจนว่านาทีนี้เรียนให้ได้วิชาการอย่างเดียวคงไม่พอ โดยเฉพาะในภาวะที่โควิดไปกระทบภาพใหญ่ของเศรษฐกิจด้วยนะคะ ชัดเจนเลยค่ะ เปิดเทอมรอบนี้น้องๆนักเรียนผู้ปกครองอยู่ในภาวะนักแบกนะคะ แบกรายจ่ายรอบตัวเต็มไปหมดเลยค่ะ สิ่งเหล่านี้แหละนอกเหนือจากภาวะทางจิตใจ สถานะทางเศรษฐกิจทำให้เวลานี้เด็กหลายคนถูกเหวี่ยงออกมาจากระบบการศึกษา และมีอีกมากที่อยู่ขอบขอบน่าจะหลุดจากระบบการศึกษาในไม่ช้านะคะ ดังนั้นบ่ายนี้เราคุยกันเพื่อหาทางออกหาตะแกรงรองรับความเปราะบางนี้ค่ะสองท่านเป็นแขกรับเชิญในรายการนะคะ ท่านแรกศาสตราจารย์ดรสมพงษ์จิตระดับค่ะ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกสศสวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านท่านผู้ชมครับ
คุณหน้าคุณตาอาจารย์อยู่แล้ว เดี๋ยวนี้คุยกันค่ะ เรื่องเด็กหลุดระบบอาจารย์พูดมาตลอดนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะ
ครับดีนะครับ
อีกหนึ่งท่านลงพื้นที่ช่วยเด็กๆตลอดนะคะ ครูจิ๋วทองพูนโบสีโครงการครูข้างถนนมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาไงดีคะ หนูขอเริ่มที่ครูจิ๋วก่อนนะคะเพราะล่าสุดเห็นครูจิ๋วเทอมนี้เปิดเทอมใหม่
ได้ค่ะ
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เปิดเทอมของทุกคน เจอภาวะอะไรบ้างคะครู
ก็เจอภาวะก็คืออันดับแรกเนาะผู้ปกครองเนี่ยเดิมเนี่ยพอจะมีรายได้เขาเรียกว่าอะไรนะมีรายได้อยู่บ้าง แต่ผู้ปกครองโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอาชีพรับจ้าง
อืม
ตอนนี้คือเขาเชิญออกเชิญออกจากงาน อยู่บ้านนิ่งๆมาสองปีที่ไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเจอจากชุมชนโค้งรถไฟเพชรบุรีเสือใหญ่อุทิศไปแล้วก็ร้อยป่านะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นชุมชนที่เป็นชุมชนคือกึ่งกึ่งขอทานกึ่งขายของนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนใหญ่นะ
อืม
อันที่สองสิ่งที่เราเจอคือเราเรียกว่ามันเป็นความจนเฉียบพลันน่ะ
ค่ะ
คือคนเคยมีรายได้ แต่พอถึงวันนี้มันไม่มีรายได้ สิ่งที่เขาจะบอกกับครูจิ๋วว่าครูจิ๋วคะปัญหาของเราตอนนี้คือมันไม่มีจะกินเป็นรายวันแล้ว <laughs> ไม่ต้อง
อืม
เขาเรียก
เป็นรายสัปดาห์นะ
เขาเรียกยากจนแปดด้าน
ไม่แทบ แทบจะเป็นลายมือยากจนแปดด้านขาดปัจจัย
<laughs> มืดแปดด้าน
ใช่นั่นแหละมืดแปดด้านเลยนะ อันที่สองมันเกิดอุบัติใหม่ขึ้นมากับ
อืม
อืม
ครอบครัวเช่น
ค่ะ
ครอบครัวติดยา
อืม
เด็กพ่อแม่วัยรุ่นเนี่ยพ่อแม่ส่วนหนึ่งเนี่ยอายุช่วงสิบเก้าเนาะสิบเก้าจนถึงสามสิบห้าเนี่ยมันเป็นช่วงวัยรุ่น แต่เขาเขามีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบไงบางคนลูกสามคนนะคะบางคนลูกสามคนนะคะในขณะที่แม่อายุยี่สิบสี่ปีนะคะแล้วก็คิดดูแล้วกันย้อนไปเท่าไหร่นะคะ
อืม อืม
แต่ว่าติดยาทั้งคู่ทั้งผัวทั้งเมีย
ค่ะ
ลูกอยู่ตามลำพัง
อืม
ตอนนี้ก็หอบลูกกันมาอยู่ที่คลองส้มปล่อยก็ได้แค่อาศัยแต่การกินเนี่ยพี่อายุสิบห้าปีต้องออกจากโรงเรียนปหกนะคะ
อืม
แล้วก็มาไปรับจ้างอะไรนะชงชาชักนะคะเอาเงินมาเลี้ยงน้อง
ค่ะ
อืม
สองคนที่สิบเดือนกับ สิบเอ่อเอ่อสิบเอ่อสิบปีกับแปดเอ่อกับแปดเดือน
อืม
และสิบปีเนี่ยค้างค่าเทอมเขาอีก หกพันสี่ร้อย เพราะในโรงเรียนเอกชนนะคะนี่คือสิ่งที่ตอนนี้เราเจอเราเรียกว่าอุบัติใหม่สำหรับในครอบครัวอันที่สองที่เราเจอที่เราเจอมาก็คือ
โอ้โห ค่ะ
เขาใช้เด็กของเราเนี่ยไปอยู่บนถนนเพิ่มมากขึ้นจากเดิมเนี่ยเรามีแค่สิบสามครอบครัวเด็กยี่สิบเจ็ดคนตอนนี้เรามีสิบเจ็ดครอบครัวเด็กสี่สิบกว่าคน ทั้งโค้งรถไฟยมราชทั้งแยกอสมท
ไปขายของ
เด็กต้องขายพวงมาลัยเด็กต้องขายดอกจำปีเด็กต้องขายเพราะว่าเรียน onsite ไง
อืม
เรียนออนเรียนออนไลน์ไง
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่ต้องเรียนทุกอ่าเพราะนั้นมาช่วยก่อนเพื่อให้ได้ค่าเช่าบ้าน
ต้องไปโรงเรียน
อืม
เพื่อให้ได้มีอยู่มีกินในส่วนตรงนี้นะคะเพราะนั้นแล้วอีกชุดหนึ่งยังไม่พอเราเจอลูกกรรมกรก่อสร้างตอนนี้กรรมกรก่อสร้างเนี่ยเราสามสิบพื้นที่เนาะทางสร้างสรรค์เด็กรับผิดชอบสามสิบพื้นที่เป็นพื้นที่ขนาดเล็กแล้วก็จะมีเด็กอยู่ในนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ในแต่ละชุมชนเลยสิบคนจนถึงสามสิบห้าคน มันไม่ใช่น้อยเลยเนาะมันไม่ใช่น้อยเลยลองลองคูณอยู่ดูนะ แล้วเด็กอดมันเพิ่งจะได้ทำงานเมื่อตอนวันที่หนึ่งธันวาเนี่ย
อืมอืม
เพราะนั้นจนถึงสี่เดือนเนี้ยก็ยังเรายังต้องประคองเรื่องถุงยางชีพนะตอนนี้ครูอ่ะหน้าด้านมากเลยไปเดินถุงยางชีพของปลัดกระทรวงเลย
ค่ะ
ขอเลยขอแบบขอแบบขอแบบไม่อายอ่ะขอเอาไปให้ไปนั่นก่อน
ครู ครูต้องใช้คำว่าครูทำในสิ่งที่ต้องทำนะอาจารย์นะครูทำในสิ่งที่ต้องทำแล้วทราบว่าเอาเข้าจริงครูจิ๋วก็ช่วยจ่ายค่าเทอมไม่น้อย
อ่าครับ
ใช่ค่ะ
เอากี่หลักอะครูเอาแค่สั้นๆก่อนกี่หลัก
อ๋อตอนนี้นะตอนนี้เราจ่ายค่าค่าอุปกรณ์ค่าเสื้อผ้าเมื่อเช้านั่งเช็คเลยได้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทจ่ายค่าเทอมไปเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อย แต่ไอ้ สี่พันเจ็ดร้อย เนี่ยอีสี่สิบสี่คนเนี่ยคุณจิ๋วรอกสศนะ
เอาแล้ว อาจารย์สมพงษ์คะ
<laughs> ค่าเทอมเรา
ครับครับ
อาจารย์สมพงษ์คะช่วยช่วยอะไรครูจิ๋วได้ไหม
จะช่วยเต็มที่เลยเกินร้อยฮะเพราะว่าเราเราหาคนที่จะลงไปทำงานพื้นที่จริงจัง
ช่วยเต็มที่ อ่ะอันนี้เป็นภารกิจหนึ่งของกสศที่ช่วยสนับสนุนคนในพื้นที่ที่ทำหน้าที่
แบบเนี้ย เราช่วยเต็มที่เลย
support เด็กๆอาจารย์สมพงษ์คะฟังจากครูจิ๋วเอาเข้าจริงเทอมนี้การเปิดเทอมมันมันยากกว่าครั้งไหนๆสำหรับเด็กๆไหมคะสำหรับครู
ปิดเทอมมาสองปีเศษเนี่ยมันเริ่มเห็นชุดข้อมูลอันหนึ่งนะที่สะท้อนนะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเต็มที่แล้วแล้วไม่ช่วยเหลือเด็กกับเยาวชนเนี่ย ประเทศไทยไปรอดยากนะ
อืม
สภาพัฒน์เนี่ยบอกเลยนะเกิด learning loss เนี่ยถดถอย หกสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะครับตัวเลขที่สองที่น่าสนใจคือปิดเทอมนานๆเนี่ย เด็กมีภาวะเตี้ย แคระแกนเนี่ย
อืม
ไม่ได้กินนมเนี่ย
ไม่ได้กินนม
ไม่ได้กินอ่ะ
เรากินปีหนึ่งประมาณสิบแปดลิตรประเทศอื่นเขาสามสิบกว่าลิตร
อืม
นะครับเรากินนมวันละครึ่งแก้ว ตัวเลขอันที่สามที่น่าตกใจคือเด็กไทยส่วนใหญ่นะยากจนพิเศษเนี่ย
อืม
ข้าวเช้าไม่ได้กิน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอคุณไม่ได้กินข้าวเช้าคุณไม่ต้องเรียนหนังสือละ เพราะงั้นพัฒนาการกับสติปัญญาน่าเป็นห่วง
ค่ะ
ตัวเลขอันที่สี่ สุขภาพจิตเด็กย่ำแย่ลงเพิ่มขึ้นสองเท่า ที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าและคิดฆ่าตัวตาย อันนี้คือเด็ก generation นี้นะ
ค่ะ
คุณคุณฟักแฟงลองคิดดูสิว่าพอเขาโตขึ้นเนี่ย
อืม
ในอนาคตเขาจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ จะต้องเป็น เป็นแรงงานสำคัญของประเทศเนี่ยนะครับ คุณว่ามันจะสลดหดหู่
ผลมันก็ส่งไปต่อเนื่องเพราะมันไม่ถูกแก้ไข
ช้าฮะเพราะงั้นการการมองเด็กรุ่นนี้นะ
ค่ะ
ต้องทุ่มกันขนาดหนักเลย ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรบุคลากรนะครับ อาหารนะครับ อุปกรณ์การเรียนการสอนอะไรต่างๆ โรงเรียนเนี่ยที่ที่ฟังนะครับเมื่อกี้ผมฟังแล้วผมรู้สึกเกิดแรงบันดาลใจ โรงเรียนเราเนี่ย เปิดเทอมต้องเป็น soft area นะ
ค่ะ
เป็นพื้นที่ยืดหยุ่นปลอดภัย
<laughs>
พื้นที่ที่มีความสุข พื้นที่ที่เด็กแบบ มาโรงเรียนแล้วรู้สึกว่าอยากมา ไม่ใช่ใช้วัฒนธรรมอำนาจก้อนผมเด็ก ตีเด็กอะไรเงี้ย
โอ้
ใช่ไหม
มันยิ่งยากนะอาจารย์คะเพราะว่าเดิมทีมันมีวัฒนธรรมแบบนี้มันมันลึกมาก
อัน เออ
มันลึก
มันฝังลึก
โอ้โ
อ่า
มาก
หขนาดผมอยู่ในคณะกรรมการที่ทำไอ้เรื่องกฎระเบียบนะ ว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะ ต่อไปเนี้ยก็ยังมี นะครับ อันที่สองนะ ผมคิดว่าตอนนี้ต้องเรียนหนังสือน้อยลงแต่มีซอฟต์พาวเวอร์มากขึ้น
ค่ะ อืม
ก็คือหมายความว่าให้เด็กเนี่ยเขาได้ relax ได้แสดงออก ได้ค้นพบศักยภาพตัวเอง ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนเนี่ยนะครับ เขาก็จะได้พัฒนาเป็นด็อกเตอร์มั่งเป็นนักนักแต่งเพลงบ้าง เป็นนักชงกาแฟบ้าง เป็นอะไรอะไรอะไรสารพัดเนี่ย การเรียนรู้ที่อยู่ในห้องเรียน วันแปดเก้าชั่วโมงเนี่ย ผมคิดว่าต้องเปลี่ยน mindset ได้แล้วนะ
ต้องเป็นวิชาการที่กินได้อะ
โอ
อ่า
ทำได้
้
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหมคะ
นะครับนะครับเพราะงั้นโรงเรียนเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเปลี่ยน
เป็นการ
concept กันเยอะมากเลยกับช่วงหลังโควิดเนี่ย
ค่ะค่ะทีนี้ภาพหนึ่งก็คือโรงเรียนต้องเป็นพื้นที่ที่
อืม
support ทางจิตใจให้เด็กเป็นรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัย
อืม
อืม
ได้ครูจิ๋วแต่ว่า ก่อนอื่นมันต้องคิดว่าให้เด็กเข้าถึงก่อนให้เด็กได้ไปก่อน
ใช่
อืม
อันอันนี้ก็สำคัญอันนี้ก็สำคัญ
อ่านี่สำคัญสุดค่ะ สำคัญสุดเลยค่ะ
มาตรการมีบ้างไหมคะตอนนี้
มาตรการเนอะเรามีมติครม.ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ว่าเด็กทุกคนที่ไม่มีเอกสารอยากเรียนต้องได้เรียน
อืม
อืม
แต่ทางเป็นจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ปีนี้เราเอาเด็กเข้าโรงเรียนเนาะเราเอาเด็กที่เป็นลูกกรรมกรก่อสร้างนะเพราะว่ามิติใหม่การทำงานของเราก็คือว่าเดิมเราก็เอาเด็กเหล่านี้ที่อยากเรียนหนังสือเนี่ยมาไว้ที่มูลนิธิ
อืม
ปีนี้ครูจิ๋วย้อนกลับเด็กอยู่ใกล้โรงเรียนไหนไปเรียนโรงเรียนนั้นเช่นบางบัวทองใกล้ๆโรงเรียนชุมชนชุมชนไมตรีอุทิศอ่าตอนนี้เรามีเด็กยี่สิบ ยี่สิบกว่าคนเป็นเด็กเขมรกับเด็กพม่าที่อยู่ในไซต์งานนะได้เรียนหนังสือหมดเลยตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หกนะคะอันนี้แต่ค่าใช้จ่ายตามมาเพียบนะคะคือมันมันเป็นภาระที่น่าอ่ะปีนี้เราเราให้ครูซิมเนาะเอาเด็กเข้าโรงเรียนวัดหัวกระดานวัด
ค่ะ อืม
อืม
หัวกระดานที่คลองสามก บริษัทก่อสร้างโรงพยาบาลคลองสามวาเข้าสามคนนะคะค่าใช้จ่ายเอ่อค่าใช้จ่ายเพียบเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งของกทมจะดีกว่าสพทกทมจะให้ค่าอาหารกลางวันให้อาหารเช้าเนาะอย่างน้อยอาหารเช้ากับอาหารกลางวันนี้มันจะช่วยค่าอุบัติเหตุไม่มีอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนของสพทนะเราจะมีค่าประกันอุบัติเหตุค่าห้องเรียนคอมพิวเตอร์ค่าบำรุงคอมพิวเตอร์ค่าครูสอนภาษาค่าบำรุงห้องสมุดค่าบำรุงลูกเสือค่าสหกรณ์เริ่มตั้งแต่ห้าร้อยยี่สิบบาทถึงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อโรงเรียนโรงเรียนเป็นคนกำหนด
เพียบ อืม ค่ะ อืม โอ้โห
ถ้าเป็นเด็กอนุบาลจะต้องจ่ายค่าครูพี่เลี้ยงเพิ่มอีก
โอ้โห
หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่คือแค่เอาเข้าถึงนะเอาเข้าถึงนะเอาแค่เข้าถึงอันที่สองเมื่อเมื่อเสร็จแล้วค่าใช้จ่ายในชุดนักเรียนที่เราได้ฟรีสามเรื่องเนาะได้ฟรีชุดนักเรียนหนึ่งร้อย
โอ้โห ค่ะ
สามร้อยหกสิบบาทบวกกับค่าอุปกรณ์การเรียนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทบวกกับค่าทัศนศึกษาอีกห้าร้อยนะคะอันนี้โรงเรียนเป็นคนจัดการเราไม่แน่นะแต่สิ่งที่เราต้องจ่ายชุดอนุบาลตั้งแต่ หนึ่งพันสี่สิบ บาทจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย ประถมนี่ หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทจนถึง หนึ่งพันหกร้อย
อันนี้นอกเหนือจากสิ่งที่ฟรีเมื่อกี้นะ
นี่นอกเหนือจากหนึ่งที่ฟรีที่แล้วแล้วยิ่งถ้าเด็กตัวโต
อืม
สมมติว่ากางเกงกางเกงเบอร์ละสี่สิบตัวละหกร้อยยี่สิบห้าบาท หรือถ้าเป็นกระโปรงตัวใหญ่ๆตัวสี่สิบตัวสองตัวเนาะสองตัวสองตัวนี่สองเออหนึ่งเทอมนะนะคะกระโปรงตัวละเจ็ดร้อยกว่าบาท
โอ้โห
นี่คือราคาราคาถูกแล้วนะแล้วรองเท้าถ้าเบอร์สี่สิบขึ้นไปสี่สิบขึ้นไปอันนี้คือตกประมาณสามร้อย สามร้อยยี่สิบจนถึงสามร้อยเจ็ดสิบ
เอางี้ครูจิ๋วคือเอางี้เลยว่าฟรีไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริง
เออเขาเรียกฟรีทิป
อ่า ฟรีที่อาจารย์ in trend อีกแล้ว
ครูจิ๋วจ่ายไปเลย ปีนี้จ่ายไปแล้วนะ แปดหมื่น แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทต่อเด็กเจ็ดสิบแปดคน
ค่ะ
อ่ากลุ่มหนึ่งก็คือเราแยกออกเป็นสองกลุ่มเออสองเออสามเออสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งเป็นเด็กเร่ร่อนต่างด้าวที่ครูจิ๋วเอาเข้าเรียน
สอง
อ่ากลุ่มที่สองเป็นเด็กไทยที่ขอบางเรื่อง
อืม
เช่นขอชุดยุวกาชาด
จ้า
คือเราให้ไม่หมดทั้งหมดเอ่อบางคนขอลูกเสือ
อืม
บางคนขอรองเท้านะคะกับอีกชุดหนึ่งคือเราจำเป็นต้องจ่ายเช่นเด็กเคยออกกลางคัน
ค่ะค่ะ
อันนี้เช่นเจ้าหวานที่อยู่โค้งรถไฟยมราชเจ้าซี
ลูกสาวผม
โอ
อยู่ออกกลางคันมาส้องปีเราต้องจ่ายหมดเลยตอนนี้เรามีเด็กสิบหกคนที่โค้งรถไฟที่เราซื้อชุดนักเรียนให้สองชุดแล้วก็ลังตามไปจ่าย
ครูจิ๋วนี่ต้องมีเงินแสนแล้วมีอีกแสนหนึ่งอีกแสนหนึ่งแสนสาหัส
ใช่ค่ะ คือแสนสาหัส
แสนสาหัสเกิดขึ้นแล้วอาจารย์สมพงษ์คะของครูจิ๋วเนี่ยโอเคเราเห็นชัดแหละในภาวะที่ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยต่อวันยังยากครูก็ต้องเข้าไปช่วย
อ่ะ
support เพราะเด็กจำนวนหนึ่งก็อยากจะเข้าไปสู่ระบบแล้วคนที่อยู่ขอบขอบล่ะคะเสี่ยงจะหลุดออกมานี่ยังไงคะสถานการณ์ตอนนี้
เออคนที่อยู่ขอบขอบนะถ้าเราไม่ช่วยเหลือนะหลุดเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ของเด็กที่มี
มี
ใช
ทั้งหมด
อ่า
่
ตอนเนี้ยปีปีที่แล้วเนี่ยมันมีเด็กหลุดเนี่ยจากในระบบ สองแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ด คน
ค่ะ
กระทรวงศึกษานี่เขามีนโยบายดีตามน้องกลับมาเรียนนะก็ตอนนี้เหลือหลักหมื่น นะครับแต่ก็มีเด็กพิการอีกจำนวนหนึ่งประมาณ
อืม
เจ็ดพัน ที่ยังตามกันอยู่
ค่ะ
แต่ผมเนี่ยไปส่งเด็กที่อยู่ในแนวตะเข็บนะชายแดนนะ นะครับแล้วก็ส่งส่งที่โรงเรียนมัธยมเนี่ยปรากฏว่า เด็กสามคนนะที่หลุดไปแล้วปีหนึ่งนะแล้วก็ให้ตามกลับมาเรียนกับเด็กที่หลุดปีนี้ หลุดแน่นอนเนี่ยเราเอาเด็กหกคนเนี่ยไปส่งอีกโรงเรียนหนึ่งเนี่ยเงินแค่สี่ร้อยบาทแค่ แปรงสีฟัน
ยาสีฟัน
สบู่
อ่า
กับไอ้เรื่องของแฟบหรืออะไรต่างๆสี่ร้อยบาทเนี่ยบอกต้องจ่ายเนี่ยเด็กไม่มีเงิน แค่สี่ร้อยบาทเนี่ยทุกอย่างฟรีหมดเลยนะตรงตรง
อืม
โรงเรียนรุจิรพัฒน์เนี่ยดีมากๆเลยเขารับเด็กทุกอย่างเลยแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่เด็กจะต้องใช้จ่ายแค่สี่ร้อยบาทเนี่ยผู้ปกครองมองตาปริบๆแล้ว
อืม
ผมบอกให้เลยนะครับว่าภาวะผู้ปกครองที่คุณจิ๋วบอกยากจน เฉียบพลันเนี่ยเฉียบพลันจริงๆนะครับเพราะงั้นเงินที่เขาเคยมีรายได้ต่างๆเนี่ยลดลงเนี่ย
อืม
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วคนที่เขาจะต้องดูแลมีอีก สี่ห้า คน
ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นการศึกษาที่ช่วงรอยต่อระหว่างป หก กับม หนึ่งเนี่ยเด็กจำนวนไม่น้อยต้องไปหางานทำ
โห อาจารย์คะ
จริงครับ
สิบห้า ปีเรียนฟรีทิป มันควรจะต้องเป็นจริงก่อน อันนี้ อันนี้มัน มัน มันควรจะต้องฟรีจริงๆก่อน
ใช่
แต่เอาเข้าจริงนาทีนี้มันอาจจะมาตรการนี้อย่างเดียวไม่ได้ละ
ใช
มัน่ใช้มาสิบห้าปีแล้ว
<laughs> ครู แล้ววันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปหมด
จริง คือคือค่าใช้จ่ายไอ้ไอ้เรียนฟรีสิบห้าปีมันใช้มาตั้งแต่สิบสองมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบห้าปีมาแล้วเนี่ยเงินเฟ้อขึ้นมาเท่าไหร่แล้วผู้ปกครองเงินหายไปอีกเท่าไหร่แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะงั้น
เพิ่มขึ้นใช่
เวรกรรมจะไปตกที่เด็กไง
อืม
พูดจริง
นี่ยังไม่รวมถึง
น่าสงสารมากๆเลย
ยังไม่รวมถึงค่าพาหนะเด็กไปโรงเรียนนะ
อ่า
นี่นี่นี่อีกส่วนหนึ่งที่ผู้ปกครองและค่าอาหารเช้าค่าอาหารเช้าบางโรงเรียนที่เราให้และให้ผู้ปกผู้ปกครองรับผิดชอบเอง
ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้เด็กหลุดด้วย
โอ้
เยอะมาก
ใช่
อาจารย์คิดว่าดีที่สุด ที่จะทำได้ตอนนี้กสศเราทำข้อมูลมาตลอดนะรัฐบาลต้องฟังกสศก่อนประการแรกประการสองต้องทำอะไร
อืม อ่า เออประการสองนะเปิดเทอมใหม่ๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าเรื่องหนึ่งเนี่ยต้องซ่อมสุขภาพจิตเด็ก แล้วก็อย่าเพิ่งเร่งเรียน
อืม
ให้เขารู้สึกมีความสุขกับการมาโรงเรียนอย่าเพิ่งไปรีบไปตัดผมเขา <laughs> ผมพูดจริงแล้วสิ่งที่ควรจะต้องทำต่อไปเนี่ย คือไอ้ไอ้เงินค่าใช้จ่ายรายหัวเนี่ยนะสิบห้าปีแล้วเนี่ยมันไม่ทันกับสถานการณ์และปัญหาและความเดือดร้อนเนี่ย เขาต้องปรับครั้งใหญ่
หมายต้องเพิ่มเหรอ
ต้องสังคายนาเรื่องไอ้ค่าใช้จ่ายรายหัวนี่กันใหม่นะครับจาก
เพิ่ม ต้องเปลี่ยนเลย
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยอนุบาลเนี่ยคุณต้องเพิ่มเป็น สองพันห้าร้อย ได้ไหม
อืม
สมมุตินะ นะครับเด็กประถมเนี่ยนะครับประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อยได้ไหม
อืม
มัธยมต้นเนี่ยสามพันกว่าๆเนี่ยก็เป็นสี่พันได้หรือเปล่าคือมันต้องเพิ่มอ่ะ นะครับแหมคุณมีนโยบายเรื่องเที่ยวนู่นเที่ยวอะไรอะไรต่างคุณไม่ยอมลงทุนกับกับภาวะวิกฤตกับความถดถอยกับกับเด็กรุ่นนี้ซึ่งอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศเนี่ยในภาวะที่เขาแย่ทุกด้านนะได้อย่างไรผม
อืม
สงสัยจังเลยว่าทำไมคนในวงการการศึกษาเงียบจังเลยอะ
<laughs> ทั้งทั้ง
ไม่ต่อสู้เพื่อเด็ก
ทั้งทั้งที่การศึกษาคือหัวใจ
ใช่
ใช่
หัวใจสำคัญของสังคม
คุณพูดตลอดว่าการ
ใช่
อืม
ศึกษาสำคัญเด็กจะเป็นอนาคตของชาติมันอนาคตเหลือแค่เนี้ย
ค่ะ อาจารย์ทำชัดๆหน่อย เดี๋ยวกล้องซียูให้ เหลือแค่นี้นะ
แค่จุดจู่เลยผมพูดจริงมันแทบไม่มีอนาคตนะนี่ผมได้ทำงานเด็กมาสี่สิบกว่าปีนะผมบอกให้เลยปีนี้หนักที่สุดแล้ว
ค่ะ เพิ่มเงิน เพิ่มโอกาสและเพิ่มอนาคตสำหรับโครงการของรัฐ
อืม
ครูจิ๋วคะ สักหนึ่งนาทีมีอะไรเติมไหมคะ
ถ้าครูจิ๋วถามก็คือว่าทำให้มันเป็นจริง
อืม
อ่าสมมุติว่าอยากให้เด็กได้เรียนหนังสือเด็กเข้าเรียนนะโรงเรียนทุกโรงเรียนต้องรับเด็กทุกคนที่อยากเรียนโดยที่ไม่คำนึงถึงว่าเด็กจะมีเอกสารหรือเด็กไม่มีเอกสารนะคะเราเคยเจอผอท่านหนึ่งพูดกับครูจิ๋วเลยครูจิ๋วเอาเด็กมาเลยยังไงอ่ะห้องเรียนน่ะมันก็มาไม่ครบหรอกโต๊ะเก้าอี้ก็มีเงินเดือนครูก็เท่าเดิมนะคะ
อืม อืม
ค่าอาหารกลางวันก็ถูเฉลี่ยกันไปแต่ให้เด็กอยู่ในโรงเรียนอย่างปลอดภัยจะเป็นเด็กต่างด้าวหรือไม่เด็กต่างด้าวก็ให้เข้าเรียนนะคะเด็กไทยก็เข้าเรียนนะคะในส่วนตรงนี้ก็อันที่สองจิ๋วมีความรู้สึกว่าจริงๆอ่ะ
อืม
ซี เอส อาร์ ของนักประชาธุรกิจน่ะลงมากับเด็กอย่างจริงจัง ถ้าลงเนี้ยคือหมายถึงลงกับเด็กอย่างอย่างอย่างใกล้ชิด แล้วก็ดูแลกันเลยว่าอ่ะสมมุติว่าบริษัทเนี้ยอยากดูแลห้าคนเอาห้าคนเนี้ยส่งเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงระดับม หก เอาม หก ก็ได้ตามในเนี้ย คืออย่างน้อยมันช่วยลดค่าใช้จ่ายในส่วนที่เด็กอยากเรียนแล้วก็ได้เรียนถึงบางคนนะร้องไห้เลยครู
ค่ะ
อืม
เนี่ยชุดชุดขอโทษแล้วนะเด็กมุสลิมต้องใส่ชุด
ฮิญาบ
ฮิญาบแต่เด็กอะไม่มีแล้วก็โทรมาขอคือ ก็เลยบอกว่าแม่ครูช่วยเรื่องรองเท้าได้อย่างเดียวแต่ไอ้เรื่องชุดเนี่ยมันไม่ได้จริงๆเพราะว่า
อืม
อืม
คนหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทกับอีกคนหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทมันตัดสินใจยากมากเลยนะ
ค่ะค่ะ
กับการที่เรามีเงินอย่างจำกัดแล้วต้องกระจายเขาเรียกว่ากระจายโอกาสให้กับเด็กคนอื่นนะคะก็อันที่สามครูคิดว่าสำคัญมากเลยตอนนี้ต้องมีหน้าที่ช้อนเด็กเขาอยู่อย่าให้มันอยู่บนถนนต้องช้อนเด็กเขาอยู่ในระบบการศึกษาเพื่ออะไรสร้างโอกาสทางการศึกษามีอักษร G นะคะแล้วก็อย่างน้อยก็ไปสู่เรื่องของการแสดงตนแสดงตัวตนในอนาคตข้างหน้าแล้วก็เรื่องสาธารณสุขนะพอไปอยู่บนถนนเขาก็จะกลายเป็นเด็กเร่ร่อนแล้วก็ทำอาชญากรรมในอนาคตข้างหน้า
อืม ค่ะ เป็นวัฏจักรกันไปเรื่อยๆอาจารย์หนูหนูหมดเวลาจริงหนูหมดเวลาจริงอาจารย์แต่ว่าอย่างไรวันนี้มันชัดเจนว่ายังไม่ได้คุยเรื่องการพัฒนาคุณภาพ
ขอนาทีนะขอ <laughs>
ใช
ช้า
่
แต่วันนี้เราคุยกันแค่ให้เด็กเข้าให้ถึงยัง
ถึง
อืม
ยากเลยค่ะ ให้คุณผู้ชมช่วยนิยามแล้วกันค่ะ วันนี้การศึกษาไทยยิ่งกว่าคำว่าวิกฤต และคุณผู้ชมทางบ้านมองว่าวันนี้เป็นอย่างไรนะคะแต่อย่างไรหมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งอาจารย์นะคะ
อืม
<laughs> และก็ครูจิ๋วด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้ชมสำหรับการติดตามค่ะ พรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ